สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่นี่นะ สวยไหม
ย่า
ครับ
ไม่กล่องสุ่มด้วย
เรามาอยู่ศาลจีน ที่ไหนลูกที่นี่ที่ไหนที่นี่
ย่า ที่นี่ที่วัด
ที่วัดจีนอุดรธานี
นี่ เรา
ไป เราพามาดูปลากันค่ะเราพามาดูปลาโอ้ยดูดอกไม้สวยไหม ห้ามแกะนะลูกไม่แกะไม่แกะไม่แกะ ไม่แกะไม่แกะไป
อยากได้อยู่
โอ้ยตัวอะไรก็ไม่รู้ไปอย่าเลย
อันนี้อะไรเนี่ย
อันนี้ปองแปงปองแปงปองแปง
อันนี้ก็แต่คิ้วค่ะ นู่นไง อันนี้คิ้วอยู่นู่นไง ย่า
ครับ ความสวยงามและเย็นเย็นมากนะคะน้ำพุตรงเนี้ย เย็นเย็น ที่นี่วัดจีนนะคะไปน้องคิวเข้าไปในลูก โอ้โห มังกรทอง มี <laughs> สถานที่จัดงานของเขาเหรอคะเขาต้องทำไว้ สวยไหมทุกคน มาทำอะไรครับ
มาวัดที่
เหรอครับ จะไปไหนล่ะรอหน่อยสิ โอ้มาดูปลาก่อน โอ้ตัวโตมากเลยแถวนี้
ไม่รู้ตรงนี้สิ
ดูนกมันมาขอกับข้าวทาน นกไม่กลัวอะไรเลยนะไม่กลัวเราเลย เดินเฉยเลยเหมือนบ้านตัวเอง
ใช่
เออ
ดูมันก่อนตรงนั้นน่ะนกอ่ะ
โอ้มีส้มด้วยไปดูส้มกัน ของแท้นะเนี่ยส้มจีน นะ ไม่ใช่ของปลอมนะคะตอนนี้ส้ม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 
อันนี้ให้หน่อย
ครับ เอายิ้มหวานๆยิ้มหล่อๆลูกยิ้มหล่อๆชูมือชูมือ ไปเราไปตรงนู้น ศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนะคะที่นี่คือศาลเจ้าปู่ย่านะจ๊ะ
มูลนิธิศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีบริการชุดเช่าสำหรับถ่ายภาพกับบรรยากาศระบายสี